สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวินขอรวมกลาง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านมะรุม ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมและเพื่อนๆ ได้มาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์บ้านโนนวัดครับ
ในวันนี้ผมและเพื่อนๆ ได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้โบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์บ้านโนนวัด ซึ่งพวกเราได้เข้าฐานการเรียนรู้และทำใบงานเพื่อจะได้สรุปความรู้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ศูนย์การเรียนรู้ท้องถิ่นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด ตั้งอยู่ที่บ้านโนนวัด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่สมัย สี่พัน ปีที่แล้ว ก็ก่อนก่อนเขาจะมาขุดก็ดูแผนที่หมู่บ้าน ลักษณะหมู่บ้านจะเป็นเป็นวงกลม แล้วก็มีคูเมืองล้อมรอบหมู่บ้าน แล้วก็จะมีแม่น้ำล้อมรอบหมู่บ้านสมัยก่อน แล้วก็จะมีเนี่ยผังหลุมเขาจะขุดเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือโครงกระดูกที่เราเจออยู่ หกร้อยสามสิบห้า โครงเฉพาะหลุมใหญ่เนี่ย อันนี้คือเราจะทำกราฟสี คือแต่ละยุคเราจะทำสีโครงกระดูกแต่ละยุคไม่ไม่ไม่เท่ากัน
การขุดค้นทางโบราณคดีที่แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด มีการขุดอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และสิ้นสุดโครงการในปี พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพบข้อมูลในปริมาณมาก และมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมยาวนานที่สุดในประเทศไทย ประมาณ สองร้อย ชั่วอายุคน และนอกจากนี้ยังเป็นหลุมขุดค้นทางโบราณคดีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แบ่งอายุได้เป็นสามช่วงเวลาทางวัฒนธรรม คือ ยุคหินใหม่ ยุคสำริด และยุคเหล็ก
ยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่ก็เราจะอยู่ประมาณอายุประมาณ สี่พัน กว่าปีคือสมัยนั้นก็จะ ทำเกษตรกรรมปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่สมัย สี่พัน ปีที่แล้วคนสมัยนั้นก็จะกินข้าว คือเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้ตั้งรกรากอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สมัย สี่พัน ปีที่แล้ว ไม่ได้โยกย้ายมาจากไหนเลยคือเนี่ยเราจะเจอหลักฐานเป็นพวกเมล็ดข้าวพวก
กินน้ำลมมันจะ
อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยคือภาชนะดินเผาก็จะแตกต่างกับยุคสมัยใหม่
ฟอง
สมัยก่อนเราเจอเจอเจอศพแบบเนี้ยอยู่ในโอ่งลักษณะแบบเนี้ย เป็นศพผู้ใหญ่ เราจะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นคนสำคัญของหมู่บ้าน หรือเป็นเจ้าเมืองประมาณนี้ เราจะเจอแบบนี้ลักษณะแบบนี้สองใบละแบบนี้บ้านเมืองวัด
ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง คือ ยุคหินใหม่ คุณลุงบอกว่ายุคหินใหม่มีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคหินใหม่ที่บ้านโนนวัดนี้ เริ่มตั้งหลักแหล่งเป็นหมู่บ้านถาวร สามารถสร้างสรรค์เครื่องมือเครื่องใช้ได้จากวัสดุธรรมชาติ มีประสิทธิภาพสูง เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ เช่น ขวานหินขัด หินลับ มีช่างฝีมือเชี่ยวชาญในการทำภาชนะดินเผา มีเทคโนโลยีในการทอผ้า และพบว่ามีการเลี้ยงสัตว์ มีประเพณีฝังศพบุคคลพิเศษในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ และพบว่าเป็นต้นกำเนิดของสังคมเกษตรกรรมในประเทศไทย ฐานการเรียนรู้ที่สอง คือ ยุคสำริด อายุประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคสำริดพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะรู้จักใช้โลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกและตะกั่ว หรือที่รู้จักกันในนามโลหะสำริด ซึ่งนักวิชาการต่างยอมรับว่าเป็นวิทยาการที่ซับซ้อนและอาศัยความรู้และความสามารถหลายด้าน เช่น เทคโนโลยีการใช้ไฟ การหลอมโลหะ และกระบวนการหล่อโลหะ จนเป็นงานโลหกรรมที่มีรูปทรงซับซ้อน และมีลวดลายประดับมากขึ้น และมีการสร้างสรรค์ทางศิลปะ มีวิวัฒนาการพัฒนารูปแบบเครื่องปั้นดินเผาให้มีสีสันสวยงาม ลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อยู่ในยุคเหล็กก็ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว พวกเครื่องประดับพวกหินอะเกตพวกคาร์เนเลียนพวกลูกปัดหินแก้วพวกนี้เขาก็จะไปแลกเปลี่ยนมา จากที่อื่น อย่างพวกภาชนะดินเผาที่แตกปุ๊บเราก็จะมานั่งต่อให้มันได้เป็นแบบนี้ คือที่เราเห็นเป็นไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันชิ้นส่วนมันหายไป
และฐานการเรียนรู้ที่สาม ยุคเหล็ก อายุประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคเหล็กถือเป็นยุคก้าวหน้าที่สุดของมนุษย์โบราณ เนื่องจากสามารถคิดค้นการถลุงเหล็ก ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีสูงกว่าสำริดมาหล่อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ครับการมาศึกษาแหล่งเรียนรู้โบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านโนนวัดในครั้งนี้ ผมและเพื่อนๆรู้สึกสนุกมาก เพราะได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ทำให้ทราบเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ และพวกเรารู้สึกภาคภูมิใจที่มีแหล่งเรียนรู้โบราณคดีที่สำคัญในชุมชนของเราครับ ขอขอบคุณ นายศักดิ์ สุ่นกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะรุม ที่อำนวยความสะดวกและสนับสนุนการเรียนรู้นอกสถานศึกษาในครั้งนี้ ขอบคุณศูนย์การเรียนรู้ท้องถิ่นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด และขอบคุณคุณลุงอเนก ศรีนุย วิทยากรประจำศูนย์การเรียนรู้ด้วยครับ ขอบคุณครับ